มาคลิปนี้ของผู้ขาเองกับลาวพัฒนาของบักมี่น้อยนะครับ บักมี่น้อยมื้อนี้ให้ที่ 049 049 ครับ สองตัวมี 04 09 แล้วก็ 49 ครับ ให้เห็นยันจักหน่อย อันนี้ยันจากปูโน่ แล้วก็ 06 46 96 ครับ แล้วก็ 3 ตัว 049 006 อันนี้ยันจากหลวงปู่โน หลวงปู่โนวัดป่าโศกสายญาติน้ำพองนี่ ยันเพิ่นครบยันเลยมัน เพิ่นให้มาเป็นของขวัญวันขึ้นบ้านใหม่ครับ หลวงปู่โนบ่ได้ไปหาเพิ่นจักเทื่อ เดี๋ยวได้มีโอกาสไปทางเพิ่นได้แวะไปหาเพิ่นไปสักการะหลวงปู่จักหน่อยนะครับ หลวงปู่เพิ่นคือเด่นในเรื่องของผู้ใดมีทุกข์มีกรรม เพิ่นก็สิมาหด แล้วก็อาบน้ำมนต์ให้ มีเรื่องบ่สบายใจก็มาปรึกษาปู่ ปู่ก็สิบอกวิธีแก้ บอกวิธีหยังซี้ครับ นะ อ่ะ นี่คือแนวทางลาวพัฒนาจากบักมี่น้อยมื้อนี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ